สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง EYEYA Channel อีกแล้ว <laughs> วันนี้อยากมาแบบลองแบบสายเถื่อนนะคะทุกคน เถื่อนไหม <laughs> เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา reaction กันอีกแล้ว ซึ่งเพลงที่เราจะมา reaction เนี่ยมาจากน้องคนนึงที่คอมเมนต์ในช่องของเรานะคะ จากน้อง N11 นะคะ บอกว่าขอเพลงหลับตาแล้วเดินหน้าต่อของพี่ ILLSLICK หน่อยครับ ได้เลยน้องขอมา พี่จัดไป เอาล่ะ เราไปดูกันเลย
ให้ฉันได้หลับตาแล้วเดินหน้าต่อเพราะฉันยังไม่กล้าพอเหมือนคนไม่รู้จักกันเธอเจอกับฉันแล้วทำหน้างอ
เสียงเขามีเอกลักษณ์นะทุกคนแบบว่า พอหลับตาปุ๊บ รู้เลยว่าเสียงใครอะ
เหมือนฉันเป็นไอ้บ้าบอฉันเลยเพียงแค่อยากขอให้ฉันได้หลับตาลงช้าๆแล้วเดินหน้าต่อแค่เพียงอึดใจก็พอ จะขอให้ฉันหลับตาแล้วเดินหน้าต่อแค่เพียงอึดใจก็พอ
พระเอก MV นี่หน้าตาดีนะคะทุกคน
ขอเธอจงได้โปรด Yeah ฉันรอคอยแค่โชคชะตาปาฏิหาริย์แดนสุนทยาและเธอคงทำได้แค่เพียงยิ้มไม่สนเพราะคนจะลาเธอเลยคอยทำฉันประมาทแม้เราไม่ได้สนทนาเธอทำฉันนั้นน่าช้าเมื่อตอนเธอมาเธอบอกไม่อยากให้ใครคนอื่นได้รู้
นางเอกก็สวยว่ะ เหมือนเดิมเลยอะ คือทุกๆ MV ของเขาอะ ภาพอะ ส่วนใหญ่จะออกมาแบบว่าโทนเดิมๆแทบทุกครั้งเลยค่ะแต่ว่าเป็นโทนที่แบบว่า แบบต่างชาติเขาทำกันเยอะนะ
I'm too shy แต่ฉันก็ยังรักเธอแม้ใครจะว่าเธอดูร้าย
เขาคุมโทนได้ดีอะทุกคน
เผลอมั่นใจเหลือเกินไม่ดูถึงขวาหรือดูซ้ายต้องทำเหมือนไม่รู้จักฉันทำได้แค่นิ่งดูได้ ฉันได้หลับตาแล้วเดินหน้าต่อเพราะฉันยังไม่กล้าพอเหมือนคนไม่รู้จักกันเธอเจอกับฉันแล้วทำหน้างอ
เฮ้ยชอบอะ มีฉากอันนี้เลยตู้โทรศัพท์อะ เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้จักนะทุกคนตู้โทรศัพท์
เหมือนฉันเป็นไอ้บ้าบอฉันเลยเพียงแค่อยากขอให้ฉันได้หลับตาลงช้าๆแล้วเดินหน้าต่อแค่เพียงอึดใจก็พอ
คุมโทนได้ดีมากเลยอะ
จะขอให้ฉันหลับตาแล้วเดินหน้าต่อ
หลับตาแล้วเดินหน้าต่อ
แค่เพียงอึดใจ ก็พอ ขอเธอจงได้โปรด I just need some time ใจฉันมันยังไม่พร้อมหรือข้างในยังไม่ยอมฉันไม่แค่ใครมองที่ยังไม่นอนเพราะใจยังไฟปองใน
โอ้ยทะเลาะกันน่ะ
ครั้งนั้นคล้ายๆมันเป็นความฝันมันเคยมีเธอและฉันก่อนเขาคนนั้นถ้าหากเมื่อไรฉันหลับอย่าปลุกให้ฉันได้ตื่นมา
น่าสงสารเนาะ มาเดี๋ยวเราปลอบใจเอง
พบกันในนิทราอย่าปลุกให้ฉันได้ลืมตาฉันควรจะภาวนาได้โปรดอย่ารักคนอื่นนะแต่แล้วต้องเตือนตัวเองทั้งหมดนี้ฉันแค่ยืมมา
สะเอะไปปลอบใจเขาอีก
ให้ฉันได้หลับตาแล้วเดินหน้าต่อเพราะฉันยังไม่กล้าพอเหมือนคนไม่รู้จักกันเธอเจอกับฉันแล้วเธอหน้างงเหมือนฉันเป็นไอ้บ้าบอฉันเลยเพียงแค่อยากขอให้ฉันได้หลับตาลง
เดินหน้าต่ออุ้ยมันติดหูทุกคนให้ฉันหลับตาแล้วเดินหน้าต่อเนี่ย ฟังกี่ทีก็ติดหูอะ แล้วเดินหน้า
ช้าๆแล้วเดินหน้าต่อ
เดินหน้าต่อ
แค่เพียงอึดใจ
เดินหน้าต่อติดหู
ก็พอ จะขอให้ฉันหลับตาแล้วเดินหน้าต่อ แค่เพียงอึดใจก็พอ ขอเธอจงได้โปร
อยาก
ด
เดินเข้าไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะมาซบอกเหรอเธออย่างเงี้ย
Yeah.
<laughs> โอ้ยกี่เพลงกี่เพลงของเขาเนี่ยก็ชอบโทนแบบทุก MV เลยอะ หลับตาแล้วเดินหน้าต่อมันเป็นเพลงที่แบบว่าตอบโจทย์วัยรุ่นอีกมันเคยนะคะทุกคน เนาะเมื่อมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเดินหน้าต่อ อย่าไปย่ำอยู่กับที่อย่าลืมไปฟังกันนะเพลงของพี่ ILLSLICK เนี่ยเขาดีดีโทนเขาก็ดี MV เขาดี น้ำเสียงเขาก็ดีน้ำเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์อะทุกคน แบบว่าถ้าไม่เคยฟังมาก่อนแล้วอยู่ๆมีคนมาเปิดอะ เราก็รู้เลยว่าเนี่ยนักร้องคนนี้ต้องเป็น ILLSLICK แน่นอนเพราะว่าเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์เป็นไงบ้าง น้องที่ให้พี่รีวิวเมื่อกี้พูดว่ารีวิวว่าไง โอเคใช่ไหมอย่าลืมมาเม้นด้วยนะพี่อุตส่าห์ reaction ให้เราใครชอบก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะว่าอยากให้ reaction เพลงไหนหรืออยากให้ reaction อะไรก็ได้ไม่ต้องเป็นเพลงก็ได้เม้นมาเลยเราจะ reaction ให้ตามคำขอเลยนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ป๊อปอายด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย